สวัสดีนะคะ วันนี้คุณแม่มาส่งพี่หนุ่มถึงบ้านแล้วค่ะ
เทดินเหมือนไหน
นี่ เรามาดูดินดินพี่หนุ่มกันนะคะ นี่ค่ะ ที่นอนใหม่ โอ้ มาแล้วคงจะไม่อยากกลับไปคืนแล้วเนี่ย ได้ที่นอนใหม่
แล้วนะเทาะเลยบอ
ที่นอนนุ่มๆ
มามาเขียนมามา
ย้อนแสง นี่นะคะ
ยกเนาะ
โอ้ยนุ่มมากจริงๆค่ะ คุณแม่ ยืนยังยุบเลยค่ะ โอ้
เอ๊ะ
สุดหล่อ
กูน่ะเมื่อทางไหนกูเทลาบะบะลักบางทีไงแอน
ได้กลับมาอยู่ที่เดิมแล
แต่ลักไง้แอนยันเขายุ่งกีฬา
ว บ้านใหม่ดูดิน หนูสิลูก ดินหนูสวยมากเลย
คอนลักไอ้ตอกก่อนเออ
หนูมาแล้วแม่ไม่ได้ทิ้งหนูนะ เดี๋ยวแม่กลับมารับใหม่นะครับ
ขอดูเตี้ย
รู้ไหม อย่างอนนานสิครับ
นก จะพูดเตี้ยอ้วกมา
เนาะ เรามาดีกันก่อนนะ รู้ไหม
ไอ้ดิ้งห้าหมดจิรถมอไซค์จิเมยงอ่ะเนาะ ให้กวดกู ดิ้งบอกแต่ว่านานุไปเขาดูไงดวงเตียงกัน
กินอร่อยมากเลย
นี่
เอ๊ะต้องห้วยกี่ตัวนี่ไอ้ต้องกินกี่ตัวเส้นอยู่ ต้องกินกี่ละ
ไม่งอนแล้วนะ
ให้นางก็ยิงแปะไว้
หยุดงอนแล้วนะ
น้ำให้นางก็ยิงแปะไว้
ไม่เป็นไรแล้วก็เธอบอกว่าไม่ดื้อแล้ว ฉันก็บอกว่าไม่ดื้อแล้ว เธอยังจะกลัวอะไรอีก
ไม่กลัวแล้วเมื่อกี้ก็นั่งมา
เนาะ
คุณแม่เป๊ปซี่ทำไมไม่นั่งด้วยกันคะ
ไม่ คุณแม่จะขี่คอเลยค่ะ
วันไหนคะ
<laughs> วันหลังก่อน
คุณแม่องุ่นอนุญาตนะคะ
ขี่ ขี่คอ
ขี่ได้เลย
พ่อเป๊ปซี่ ไม่ใช่ขี่คอพี่หนุ่ม
อ้าว ขี่คอพ่อเป๊ปซี่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่
ก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วเนาะก็คุณแม่เป็นควานของพ่อเป๊ปซี่เนาะ
ใช่
ยังก็น้องแอนทำไม
น้องแม่งุนบอกว่าเราอยู่ใกล้นะคะวันนี้ใกล้จริงๆค่ะ
ตบได้เนี่ย ไอ้เราก็จะรู้ว่างานถ้าเรา
เอาโต๊ะเอาเอาเอา
อืม
ไปเด้อ
เออไม่
นานนานนานเข้าไปอีกแล้ว
งามนี่เนาะ
อืม เดี๋ยวนี้เขากล้าลูบกล้าคำหมดแล้วนะคะ แต่ก่อนนี่
เนื้อไหม
นู่น
นั่นบัวนั่นบัวอะไรวะ ว่าจะไหน ว่าก็ว่าก็ที่อยู่โลก
หาง หางก็กล้าจับนะคะหาง
ใช่โอ้เล่นได้หมดทุกที่เลยทีนี้ทั้งข้างหน้าข้างหลัง
โอ้
หางก็กล้าจับ
ใช่ เขาทำตัวใหม่แล้วเขาเป็นเด็กดีแล้ว
เด็กดีของทุกคนนะคะ
ใช
พี่ห่นุ่ม ถ้าถ้าทำตัวดีๆก็จะได้ลงไปหาเพื่อนอีก
ใช่ทำตัวใหม่สิ่งเก่าๆก็โยนมันทิ้งไป
โยนทิ้งไปกับปีเก่านะลูกนะปีใหม่ก็
ใช่
ทำตัวดี
เป็นเด็กดีแล้ว
เราจะได้มีงานเข้าจะได้คุณปู่จะได้พาออกไปเที่ยวนะลูกนะ
ได้นั่งรถสิบล้อเลย ไปไหนก่อนหน้าปีนี้ฮะลุงเกดเราจะไปไหนนะ <laughs> เรามาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้ พากัน
ไปไหนก่อน
ไปจังหวัดไหน
แล้วจะมีเจ้าภาพกล้าจ้างพี่หนุ่มไหมคะ
<laughs> แค่คิดก็สนุกแล้วเนาะพี่หนุ่มเนาะ
เราก็ต้องรอรอโอกาสดีๆจาก
ใช่จาก เอฟ ซี จาก
จากเจ้าของงานนะคะ
จากเจ้าของงานค่ะ
อ่านตัวเลย
ดีไม่ดีได้คุณปู่ทองใบ ไปแก๊งเดิมค่ะสนุกมากค่ะ สามเชือก มีพี่หนุ่มมีพี่เป๊ปซี่แล้วก็มีคุณปู่ทองใบ
เลี้ยง เลี้ยง
พระพุทธพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เหมือนนาเชษชอบพูด
กี่มาครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณพ่อกับคุณแม่แป๊บซี่นะคะที่ เอาเจ้าขนตางอนไปเลี้ยงนะคะตั้งหลายวันค่ะ
นิสัยเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนค่ะ <laughs> กลายมาเป็นเหมือนเดิมแล้วค่ะ เห็นไหมนี่คุณแม่ไม่กลัวแล้วนี่
อืม
กล้าเข้ามาหาแล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่จะมุดท้องไปหาคุณตาเขตแล้วนะ
รอดได้ค่ะ
ยกเอายกอ่าน
โชว์เต็มที่เลยค่ะ
ยกอ่ะ
เล่นเลยค่ะ
เอา
รอดไปรอดมาได้เลยค่ะ
<laughs> ทั้งลอดทั้ง
ตอนเงียบ
วันนี้ทั้งลอดทั้งขี่ทั้งจับขาหลัง
ตอนเงียบคือพ่อเรียก ก็ หาไงจริงจริงจริงนอกรู้รู้เลย ยก น้องเราว่าเที่ยวบ่ยอดได้หนอต่อสุด ทำไมทำไมเราไปง่ายภายในนี่ ทำไม
ดีมากเลยค่ะพี่หนุ่ม
เอานี่
งวดนี้ดีจริงๆ
มันจะกัลมะจะกัลมอจะกัลกล้วยจะกัลแก้วจะกัล กล้วยเราจะกัลเท่งจะกัลมะ
ทิ้งสิ่งไม่ดีไปกับปีเก่าเลยนะครับลูกนะรู้ไหม
จะกัลมอนไงเอา
พี่โก้ละคะมาไหมคะพี่โก้
หนูอย่าดื้อนะ
โก้กับแม่น้องจังหวัดอะไรน้องวัดไอ้หมูน้องตัวไงน่ะน้องจังหวัดไงแน่บ่
มันยังหาเบอร์โทรช่างไม่ได้ค่ะเดี๋ยวติดต่อช่างก่อนค่ะ
ไอ้เราที่ยังฝืนนั่นน่ะสิ
นั่นหันหน้ามาหาคุณแม่แล้วดีใจแล้วดีใจคืนแล้ว
ก็อาที่
เอาพอเกณฑ์มีอะไรจะพูดไหมคะ
คุณพ่อแล้วก็พระ
เราถามคุณลุงเกตเป็นยังไงบ้างคะนี่
ก็ดีขึ้นทุกดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
วันนี้นี่พาหลานสะใภ้ขี่พี่หนุ่มเลย
เออพระลานสะพายขี่พี่หนุ่มเลย
อื ม ต่อไปก็
บอกว่าให้ขี่มาถึงนี้ก็ไม่ขี่
รู้ไหมว่าพ่อปู่เกตถามยังไง
ทำไง
ถ้าปู่มึงรู้ปู่มึงจะพูดไหมว่า มาเมื่อกี้พี่หนุ่ม
นู่นครับคุณพ่อรุนไปดูพี่โก้อยู่นู่น
กลัว กลัวกลัวพ่อรุ่นแต่ว่า
อืม
ไม่ได้อะไรหรอกแต่ปู่คนแต่ปู่คนเล็กนี่ไม่ว่าก็อยากให้ขี่ทุกคนนั่นแหละ
อืม อืม
ปูเกตปูเกตบอกว่าแม่องุ่นใจไม่ใหญ่เท่าองุ่นนะคะ ก็เลยจำเป็นต้องขึ้นค่ะ
เออใจไม่ใหญ่เท่าไอ้งุนนะ
ก็เลย
อืม
ไอ้งุนนี่ใจใหญ่นะ
จำเป็นต้องขึ้น
แล้วนะเมื่อวานพี่หนุ่มเป็นไรถามคุณตาสิ
เมื่อวานคุณนาเป็นเป็นไร
พี่หนุ่มเป็นไรคะ
ไม่รู้เขาซึมไม่รู้เขาเป็นอะไร
<laughs> คนจะแปลกๆพี่หนุ่มเนาะเมื่อวานเนาะพี่บุญ
เออแปลกๆไปยืนอยู่นู่นมันซึมมันไม่
อืม
เออพอแม่แม่องุ่นไปพูดว่าจะพาพี่หนุ่มกลับ
มันไม่กระดุกกระดิกเลย
พี่หนุ่ม
อืม
ซึมเลย
เปีย
ซึมเลย
ซึมเลย
อืม
แต่มาถึงตรงนี้แล้วก็ดีแล้วฮะผมก็ขอขอบคุณนาขันกับ
เออถึงก็
ด้วยนะครับที่ช่วยดูแลพี่หนุ่มของผมฮะ
ก็
ผมก็รู้รู้อยู่แล้วว่าวิ่งนู่นวิ่งนี่ฮะ
หลายที่ค่ะลำบากค่ะ
ไม่ หลายที่พูดถึงลำบากมันลำบากไหมก็ต้องสู้ครับผม
พ่อถ้าหนูจะเลี้ยงพี่โก้พ่อจะว่าไงคะ
แต่ก็เลี้ยงเลยพ่อไม่ว่าเดี๋ยวพ่อตัดหญ้าให้
อืมกลับมาเหมือนนากลับมาเหมือนเดิมเนาะทำตัวเหมือนเดิม
เออ เออถ้ามันทำตัวเหมือนเดิม
เหมือนแต่ก่อน หน้าที่ของแม่หุ่น
พ่อไม่ว่าเลยพ่อพ่อไม่ว่าเดี๋ยวพ่อตัดหญ้าให้พ่อรับประกันได้เลยเรื่องหญ้าเรื่องอะไร
เหรอ
หน้าที่เก่า
อืมหน้าที่เก่ากับพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไร
นู่นคุณพ่อรุนสัมภาษณ์คุณพ่อรุนหน่อย
ถ้าพ่อคุณตางอนของเรา
ครับก็มาถึงบ้านแล้วนะครับพี่หนุ่ม อันนี้ก็มาสัมภาษณ์คุณพ่อรุนครับ
มาถึงคฤหาสน์ของตัวเองแล้วนะคะทุกคน
พ่อรุนจะเอาซิโก้เข้าบ้านเลยเหรอครับ
เข้าเลยเอาไว้ทำไม
อ๋อ
มันอยู่นี่เลย มันไม่ต้องกลับไปกลับมานะเดี๋ยวโอ้ยเอาโก้เข้าอีก
ก็ อ๋อ
มาแล้วก็เข้าไปเลย
ครับคุณพ่อรุนบอกให้เอาพี่โก้เข้าบ้านเลยนะครับเพราะว่าถมที่ถมดินเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม เรียบร้อยแล้วพอ
นี่ครับ
จะได้ไปขึ้นดูหน่อยง่ายๆ
จะได้ไปดูชายน้อยง่ายๆไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาครับก็สงสารตาเกต
วิ่งไปวิ่งมามันจะขามันจะหักแล้ว
นี่ครับคือบุคคลสำคัญของเรานะครับขาดท่านไม่ได้นะครับ
กัน
แม่วันนี้ก่อนค่ะ
ท่านก็เหมือนกับ เสาหลักของเรา แค่ท่านมายืนเฉยๆเราก็อุ่นใจแล้วครับ เดี๋ยวคุณพ่อจะมาทำการย้ายพี่โก้มาเข้าบ้านเหมือนเดิมนะครับ
นี่มายืนตรงนี้ค่ะจะถามหน่อย
ครับก็เราก็มาหาพี่โก้ต่อนะครับ เพื่อทำการย้ายเข้าบ้านนะครับจะได้อยู่ในร่มเอ่อ เรียวรอ อ่ะคุณแม่ครับโอ้วันนี้คุณแม่ของเราแต่งตัวสวยนะครับนี่ ดูนะครับ แต่งตัวสวยมากเลยนะครับ
อันนี้ก็ เอฟ ซี
อ๋อ
อันนี้ก็ เอฟ ซี
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีทุกท่านนะคร
เอฟซี หมดเลยนะ ทั้งัชุดทั้งกางเกงเสื้อสามสี่ตัวนี้ของ
บ อ๋อ
เอฟ ซี หมดเลยค่ะ
ครับ เอฟ ซี ใจดีมากครับขอบคุณมากๆครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
คุณแม่หนาวมาก
รวยเงินรวยทองทุกท่านครับผม ก็
อันนี้เขาให้น้องน่ารักนะคะ แต่คุณแม่เอามาใส่
อ๋อ ครับผม วันนี้ก็ภารกิจวันนี้ก็ย้ายพี่หนุ่มพาพี่หนุ่มมาบ้านแล้วก็ย้ายพี่โก้เข้าบ้านอ่า ก็
ไปไปนี่จะไป ก็กุ้งหุงหนึ่งแซ่
ครับก็ทำการขุดโซ่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วคุณพ่อก็จะทำการย้ายพี่โก้เข้าบ้านนะครับ เหมือนเดิมครับได้เดินนิดนึงก็ยังดีนะครับพี่โก้ ก็ถือว่าได้เดิน ตัวสูงใหญ่มากครับ คุณพ่อลุนก็นั่งเฝ้าอยู่นู่นนะครับโอ้ เป็นตะคริวหรือเปล่าคุณพ่อ ไม่เป็น อากาศหนาวครับช่วงนี้ครับคุณพ่อลุนก็พิงไฟทุกวันครับ อันนี้ก็สาวสวยของเราครับมายืนเป็นกำลังใจให้นะครับมานั่งเป็นกำลังใจให้ครับนี่ครับ คุณแม่องุ่นแล้วก็คุณแม่น่ารัก
เออว่าย้อนเดี๋ยวบิ๊กเลยเนี่ยมุดเรื่องธรรมดาเลย ไปตัว
ก็ ให้คุณปู่เกตทำเองครับ
มา
เราก็ยืนเฝ้าห่างๆขี่ยาข้างไอ้งัดไอ้งัด
มา มา มา
ไอ้งัด อย่าบอกข้างอย่าบอกข้าง
มาเอามามามา
เฮาเฮาเฮา
มานั่งลง จับ จับลงพี่นาจับ
รู้รู้อิมมอนไอทักอะไรใส่แสงตอนบ้าน
จับลง
เอาเลยเอาเลย
จับ
ที่นี่เองมานานเลยสิ
จับ
เออเฮาโกเฮา
เอาคอย
โอเคครับ
เอาละเอา
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายเป๊ปซี่
เออ
Family ด้วยนะครับ
แต่ตั้งต้องห้อยจังนี้สิ
เดี๋ยวผมจะเดินข้างๆเขาครับผม
เอาบะเลียนเล่นเอาบะเลียนหลอน
เรียบร้อย
เลียนคลิงเล่นเอาไป
ตัวเราประเด็นคือ